ครับโอ้ยินดียินดีมากครับผมก็เรียนนะครับคุณครูทุกท่านนะครับ
แน่นอนครับ
วันนี้ก็นะครับในนามคนที่เข้ามาส่วนร่วมเพื่อที่จะสานต่อเกี่ยวกับเรื่องอ่า
ครับ
PLC ซึ่งผลสัมฤทธิ์ที่เกิดขึ้นอย่างชัดเจนของโรงเรียนเทพอุดมวิทยานะครับ ก็คือจะเป็นกระบวนการในการจัดการเรียนรู้ดีกว่านะครับ ในการใช้
ครับ
PLC สิ่งที่ผมมองชัดเจนก็คือภาวะผู้นำของผู้อำนวยการมีพลังแล้วก็มีความประสงค์มีเป้าประสงค์จริงๆที่ต้องการที่จะยกระดับของโรงเรียนนะครับ อันนี้คือประเด็นสิ่งแรกก็คือ leadership quality ต่อมาอีกประเด็นหนึ่งก็คือความร่วมมือร่วมใจของคุณครูนี่แหละนะครับ เป็นตัวหลักเลย ภาวะผู้นำไม่ใช่เฉพาะของผู้อำนวยการอย่างเดียวนะครับ ต้องครูครูที่เขามีมีแรงจริงๆ
ผมก็จะอยากให้ท่านดอกเตอรแล้วก็น้องแก่นได้ได้ฟังว่า สิ่งที่ทำมาตอน ปีที่แล้วจนถึงณวันนี้นะครับไปสอนแล้วเป็นยังไงมันมีปัญหาอะไรไหมมีอะไรที่ประสบผลสำเร็จตัวคุณครูเองนะครับที่จะนำมาเสนอแล้วก็อยากให้ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยถ้าถ้าจะแทรกเลยก็ได้นะครับเอาโอเคครับคุณจิราภาเชิญครับสอนสอนแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ซึ่ง ค่ะก็ที่ผ่านมานะคะก็มีปัญหาและก็ข้อจำกัดในการสอนนะคะก็คือเวลาที่ใช้นะคะถึงแม้ว่าเราจะออกแบบการสอนไว้ล่วงหน้านะคะแต่พอเราไปสอนจริงๆก็มันก็จะเกิดเหตุสุดวิสัยต่างๆเช่นเรื่องของนักเรียนนะคะหรือเรื่องของสื่อการสอนอะไรต่างๆด้านเทคนิคอะไรเงี้ยค่ะก็คือมันมันก็มีในเรื่องของเวลาเข้ามาเกี่ยวข้องตลอดเลยก็คือค่ะกิจกรรมคือจะไม่พอตาม
เวลาด้วย
คุณครูครับสื่อการสอนมีปัญหาคือยังไงครับ
ก็หมาย
สื่อการสอน
ในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆอะไรเงี้ยค่ะเนื้อหาอะไรนี้ไม่สัมพันธ์กับเวลานะคะ
ในวิชาคณิตศาสตร์ใช่ไหมคะจะมีการเล่นเกมเนี่ยค่ะมันก็ต้องใช้เวลาในการอธิบายมากเกินไปเพราะแต่ละคนนักเรียนไม่สามารถที่จะรับรับรู้ได้เท่ากันถูกไหมคะอ่ามันก็เลยเสียเวลาในการอธิบายเกณฑ์หรือวิธีการเล่นมากเกินไปค่ะแล้วก็การออกแบบกิจกรรมอะค่ะกิจกรรมแต่ละกิจกรรมในแต่ละแต่ละเรื่องอะค่ะมันใช้เวลาในการทำกิจกรรมแตกต่างกันไปอ่าบางทีเด็กแต่ละคนไม่สามารถที่จะทำในเวลานั้นได้เนี่ยค่ะ
ก็ขอชื่นชมนะครับ จริงๆกระบวนการในการจัดการเรียนการสอน ถ้าตัวเนื้อหามันไม่แมทช์กับเวลาไม่เป็นไรครับ เราก็สอนตามที่เขาสามารถที่จะรับได้ เราไม่จำเป็นที่จะต้องเร่งสอนนะครับ แต่สิ่งที่เราจะต้องดูก็คือเขาเกิดการพัฒนาการอย่างไร การประเมินโดยดูการพัฒนาการจากการเรียนรู้ของเขา ตรงนี้ผมมองว่ามันสำคัญมากกว่า
หนูส่วนใหญ่หนูจะตั้งคำถามให้เด็กก่อนสุดเรื่องที่เราเรียนนะคะ
ในส่วนของภาษาอังกฤษยังไงก็ต้องเป็น practice อยู่แล้ว เราไม่ต้องกังวลหรอกว่าเราไปใช้ในเวลาในส่วนของ practice เยอะ เพราะว่าการฝึกเน้นย้ำซ้ำทวน มันจะเป็นกระบวนการในการสร้างให้เกิดทักษะ
เรื่องเวลาค่ะ เพราะว่าจำกัดเรื่องของทดลองนะคะ นักเรียนก็จะ แต่ละกลุ่มนะคะ ก็จะใช้เวลามากพอสมควรนะคะ กว่าจะใช้ในการ ทดลองแล้วก็บันทึกอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะเสียเวลาตรงนี้นิดนึง
ลินก็จะบอกว่าให้สอดแทรกในเรื่องของคำถาม เพื่อเป็นการฝึกในเรื่องของกระบวนการคิดค่ะ เป็นการคิดขั้นสูง ตัวนี้ก็ทำให้นักเรียนนะคะพอเราชงคำถามไปเรื่อยๆเรื่อยๆ นักเรียนก็แบบพอมีการโต้ตอบเราก็รู้สึกว่าสนุก
ครับ อืม
จากแต่ก่อนเนาะเด็กก็ไม่ค่อยไม่ค่อยกล้ากล้าแสดงออกตั้งแต่แรกๆเลย ทีนี้พอได้ใช้รูปแบบหรือกระบวนการตัวนี้ค่ะเขาทำเป็นประจำประจำประจำเขาก็กล้าพูดกล้าแสดงออกมากขึ้นก็เลยรู้สึกว่าเปลี่ยนแปลงจากตัวเดิมเป็นเป็นสิ่งที่ดีๆที่เกิดขึ้น
ครับ ครับ อืม
<laughs> ในการที่จะมีการลองใช้รูปแบบนี้ค่ะ
กรรมต่างๆผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีมากเลยที่ได้มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการเรียนการสอนเราให้เป็นเกิดความท้าทายแล้วก็ผู้เรียนเองเกิดการเรียนรู้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
พี่แทรกตรงนี้นิดหนึ่งได้ไหมโดยเฉพาะวิชาที่ว่าให้เด็กหรือให้เด็กค้นคว้าหาความรู้ก่อนที่จะทำงานแล้วเด็กก็ไป search กันใช่ไหมอ่ามันก็จะแทรกอยู่ทุกวิชาอยู่นะครับ
ครับ ครับอ่าครับ อืมใช่ครับ ครับอืมอืมใช่ซึ่งมันถ้าสถานการณ์นี้คือสามารถใช้ได้หลายหลายวิชาหรือแม้กระทั่งว่าในชีวิตประจำวันเองเนี่ยถ้าเด็กเอ่อถ้าเราไปซื้อของที่ Lazada ใช่ไหมครับหรือว่าซื้อของ Shopee ขึ้นมาเนี่ยซื้อของหนึ่งอย่าง search ปุ๊บเนี่ยมันจะมีรายการของตั้งสิบกว่าอย่างเลยจากร้านค้าต่างๆเขาก็ต้องเข้าไปดูว่ารายการของต่างๆในร้านแต่ละร้านเนี่ยที่เป็นของเดียวกันเนี่ยอันไหนให้โปรโมชั่นดีกว่าราคาถูกกว่ามีเงื่อนไขที่ดีกว่าการส่งกันอะไรไหมอ่ะในเขาก็เกิดการ
ครับ อืม
คิดวิเคราะห์แล้วก็ตัดสินใจเลือกใช้ข้อมูลสุดท้ายก็ลงข้อสรุปว่าควรจะเลือกซื้อร้านนี้นะ
สอนสอนให้ active ก็คือเราต้องฝึกนักเรียนนะคะ ให้เขากล้าที่จะพูดกล้าที่จะโต้ตอบกับเรา แล้วก็คุณครูอะค่ะ จะต้องไม่ตัดสินเขาในทันที ว่าสิ่งที่เขาตอบมามันถูกหรือมันผิดเนาะให้เด็กๆเขาได้ลงมือทำนะคะสำหรับเครื่องมือที่เวลาที่เราเอามาใช้กันเนี่ย ไม่ค่อยห่วงเรื่องเครื่องมือ เพราะว่าพี่นรินทร์เนี่ยน่าจะมีเครื่องมือแชร์เยอะอยู่แล้ว
โมเดลที่ของเทพอุดมเอามาใช้คือ ไอ ดี พี อาร์ เอส นะครับ ตรงนี้ผมมองว่ามันเป็นการ
ครับผม
verify ว่าเอามาใช้แล้วเกิดผลยังไง แผนเป็นสิ่งที่สำคัญ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเด็กได้อะไร
ครับ
ไม่ต้องไปเรียนเร็วนะครับ เรียนช้าแต่ได้ แล้วมันเกิดการฝังนะครับ
ทักษะ
ทักษะของเขาที่เกิดขึ้นนะครับ เน้นย้ำซ้ำทวนก่อให้เกิดทักษะนะครับ ตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ
ครับ ขอบคุณท่านดรครับขอบคุณคณะครูทุกท่านครับขอบคุณครับ